ยางยืดถ้าไม่มีก็ต้องใส่ยางยืดให้ลูกค้านะคะ ถ้ามันจะมีสองแบบ ถ้าไม่ใส่ยางยืดก็เป็นตีนตะขาบอะค่ะ ตีนตะขาบไว้เกี่ยวอะค่ะ ล็อกความหนาความอยากให้อยู่ตรงจุดไหนเหมือนตีนตะขาบอะค่ะ ตีนตุ๊กแก จะเป็นสายตีนตุ๊กแกนะคะ ถ้าถ้าไม่มียางยืดอะ เป็นไปได้จะไม่กระชับไม่รัดรูปเหมือนผ้ากางเกงนะคะ ช่างช่าร้อยไอ้นี่ก่อน บุ๊บ เนี่ยค่ะ อันนี้เข้าประมาณสามนิ้วค่ะ เอวหลวมค่ะ ไป คือคน คือคนไซส์เล็กแล้วไปเจอไซส์ใหญ่อะค่ะ แต่ทีนี้ เนี่ยค่ะ เอาออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกค่ะ เพราะว่ามันทำให้ อ่า ชุดหมีไม่จำเอวค่ะ เนี่ยค่ะ เอาออกตามขนาด เราดูหุ่นลูกค้าเป็นเกณฑ์นะคะ ถ้าหุ่นลูกค้าอ้วนก็ไม่ต้องเยอะ ถ้าผอมก็ต้องเอาเข้าเยอะอะค่ะ มีสองอย่าง เมื่อตัดออกแล้ว ตรงที่เราเปิดมันจะมีช่วงรอยต่ออยู่นะคะ ให้เราเปิดออก เปิดออกแล้วขีบยางยืดเข้าค่ะ ให้จำ แล้วเย็บคืนหลายๆรอบให้ลูกค้าค่ะ ชุดหมีเป็นชุด เป็นชุดที่อะไรนะเขาเรียกอะ ชุดหมีเป็นชุดที่ ที่ใช้แบบ เอ่อ อะไรนะ ของช่างใช้อะค่ะ ส่วนมากมันจะต้องเย็บหลายๆรอบให้ลูกค้านะคะ เพื่อความทนทาน เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือแก้เอวชุดหมีนะคะ ถ้ายางยืดเสียก็ใส่ยางยืดที่เอวให้ลูกค้าได้เลยค่ะ โดยเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะขยุ้มเมื่อกี้มันมันยืดอย่างนี้นะคะ ต้องดูว่ายางยืดอ่าเขาได้ชุดมาใหญ่หรือว่ายางยืดเสื่อมนะคะ ถ้ายางยืดเสื่อมให้เปลี่ยนนะคะ แต่ลักษณะนี้ชุดยังใหม่ยางยืดยังปิ๊งอยู่ค่ะ เพียงแต่เขาได้มาไซส์ใหญ่เราก็มากระชับยางยืดให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าโมเดลใส่ให้ดูเขาจะติดพุงนิดนึงแต่มัน แต่มันโล่งไปอะค่ะ อันนี้คือเราแก้ไขทาง DIY ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยคือยางยืดมันมันโล่งไปไม่เกาะเกาะเอวเกาะสะโพกให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะ วิธีแก้เอวชุดหมี ถ้าขาใหญ่ ขาใหญ่ชุดหมี ขาใหญ่ชุดหมีเราก็จะเราก็จะทำใหญ่ไอไอฟิตเหมือนเดฟเหมือนกางเกงไม่ได้อีกนะคะคำว่าใหญ่ของลูกค้าก็คือ สมมุติลูกค้าใส่ใส่อยู่ที่เจ็ดนิ้ว ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่าชุดหมีให้เขาอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ คือออกไปครึ่งต่อครึ่งไอ้นิ้วหนึ่งค่ะ อันนี้อยู่ที่สิบนิ้วสิบนิ้วลูกค้าใส่อยู่ที่เจ็ดนิ้วเราจะ เราจะเข้าให้สักแปดนิ้วครึ่งค่ะ ให้เอาออกนิ้วครึ่งพอค่ะ เพราะชุดหมีจะฟิตไม่ได้นะคะ อันนี้ อันนี้ปกติเขาใส่อยู่ที่แปดนิ้ว แต่ช่างชาจะ เข้าให้เขานิ้วครึ่งนะคะ คือจะไม่ให้รัดให้ใส่กระชับพอดีค่ะ นิ้วครึ่งสองข้างก็เป็นสามนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะจะอย่างนี้บุ๊บนี่อย่างนี้ค่ะ ซอยๆขึ้นมาข้างบนนะคะ ต้องดูด้วยว่าลูกค้าหุ่นแบบไหนนะคะ DIY ต้องดูไซส์ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เน้นว่าทำงานแบบไหน สไตล์ของลูกค้านะคะ ว่าเขาชอบแบบไหนด้วยนะคะ นิ้วครึ่งค่ะ บุ๊บนี่ เนี่ยค่ะบุ๊บนี่ เข้านิ้วครึ่งให้ลูกค้าพอนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วนำไปโค้งริมให้ลูกค้าเลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ตัดเลย อันแล้วทีนี้ก่อนที่นี่เราก็ต้องเราเลาะออกมาให้สุดนะคะ เสร็จแล้วเราโพ้งริมเราก็เย็บขาคืนนะคะ เนี่ย พับรอยเดิมอยู่ตรงไหน เพราะว่าชุดหมีชุดนี้ไม่ได้ตัดขาค่ะ ให้เลาะก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเข้านะคะ เราโพ้งริมเสร็จแล้วก็มาเย็บคืนให้ให้ได้สภาพเดิมเนี่ยค่ะ เนี่ย ขั้นตอนการแก้ทรงของชุดหมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ บึ๊บ อันนี้ยี่สิบเจ็ดนิ้ว ยี่สิบเจ็ดนิ้วเอาเข้าสามนิ้วนะคะ บึ๊บ เดี๋ยวช่างซ่าจะเอาทำให้ดู lifestyle by somsa จะพาเอาชุดเข้าง่ายๆให้ลูกค้านะคะ สามนิ้วค่ะ ข้อสังเกตของเอาขาเข้าเอาเอาเชฟเข้าให้ลูกค้านี่เหรอคะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นเป้าตื้น กรณีอย่าเอาเข้าเยอะนะคะ เป้าตื้นกับเป้ายาวกัน เอาเข้าจะไม่เหมือนกันนะคะ บอกไว้ก่อน เนี่ยค่ะ เอาเข้า เป้าอันนี้เป้าตื้น สมมุติว่าเอวยี่สิบเจ็ดก็ต้องเอาไว้ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้านะคะ เป็นไปได้ถ้าไม่เยอะไม่ต้องตัดผ้านะคะ ไว้ลูกค้าเปลี่ยนเอาออก หลายๆรอบค่ะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนเอาเข้าง่ายๆของช่างซ่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รอยช่างซ่าเอาเข้าเนี่ย เอาเข้าแล้วไม่ต้องตัดผ้านะคะ ให้สังเกตนะคะ เป้ายาวเป้าตื้นเอาเข้าไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป้า เป้าตื้นเขาจะมาเกาะที่สะโพกมันจะใหญ่อะค่ะ สมมุติว่าเอวยี่สิบเจ็ดให้เหลือไว้ยี่สิบแปดนะคะ ถ้าเป้าตื้นนะ แต่ถ้าเป้า เป้ายาวขึ้นไปหาเอวก็ยี่สิบเจ็ดเลยได้ค่ะ เราต้องเผื่อมานิ้วหนึ่งนะ ถ้าเป้าตื้นน่ะ เผื่อให้เพิ่มจำนวนเนื้อผ้านะคะ แล้วก็แกะออก อันนี้เอาเข้าสามนิ้วให้ลูกค้าแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีเอาเอวเข้าของช่างซ่า ไม่เยอะไม่ตัดผ้านะคะ ไว้แกะเหมือนที่ลูกค้ามาแก้นี่ไงคะ เข้าๆออกๆ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ แล้วเราก็เย็บตามตะเข็บเดิมให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ออกนะคะ เอาออกเพื่อแยกเราจะเย็บคืนนะคะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ออกมา เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เย็บคืนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เย็บคืนเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ แบตะเข็บออกเหมือนเดิมอะค่ะ นี่คือการเทคนิคเอาเข้านะคะ แล้วก็เย็บคืนสภาพเดิม แล้วก็ติด แล้วก็ติดตัวตัวอะไรนะ ตัวเนี้ยที่เราแกะออกเนี่ยค่ะ คืนด้วยเนี่ยค่ะ เทคนิควิธีเอาเอวเข้านะคะ ง่ายๆ ถ้าลูกค้าเอาขาเข้าเหรอคะ เราต้องดูว่าขาใหญ่ขาเล็ก ตัวนี้ก็เอาขาเข้านะคะ เนี่ยค่ะ ดึ๊บ อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่แปดนิ้ว เราเอาเข้าให้ลูกค้าเจ็ดนิ้ว ก็เอาเข้านิ้วหนึ่งค่ะ ข้างละนิ้ว เนี่ยค่ะ ดึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ ใหญ่ไปก็เอาเข้าให้ลูกค้า เมื่อกี้เอวเข้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ เอวไม่ไม่เข้ายากเลย ถ้าเป็นผ้าแบบนี้ นี่ ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วนำไปโค้งนะคะ ข้างนี้เหมือนกันค่ะ นิ้วหนึ่ง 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 เนี่ย ง่ายๆนะคะ วัยรุ่นน้อย วัยรุ่นน้อยมา DIY ผ้าไปทำงาน เสร็จแล้วเราก็คืนตะเข็บเหมือนเดิมค่ะ เราเลาะออกมายังไงเราก็ไปเย็บตะเข็บคืนนะคะ แล้วก็โค้งริม เนี่ยเห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ วิธี DIY ขาใหญ่ให้เล็กลง ตัดเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ช่างซ่าเห็นโมเดลแล้วนะคะ ช่างซ่าทำแบบมั่นใจ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้ายืด อย่าไปเอาเข้าตึงนะคะ เดี๋ยวงอเข่าไม่ได้ เอาประมาณว่ากระบอกเล็ก เสร็จแล้วเรานำไปโพ้งนะคะ โพ้งริม โพ้งริมเสร็จเราก็กลับมา มาเย็บคืนนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้สิแปดนิ้วเราก็เหลืออยู่ เจ็ดนิ้วให้ลูกค้านี่ไงคะ เนี่ย เย็บตามรอยเดิมนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ตัดขานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเอานำไปโพ้งที่เราตัดเนี่ยค่ะ ง่ายๆ เห็นไหมล่ะคะช่างซ่า เอาเอวเข้ากางเกงก็แป๊บเดียว เอาแก้ไขอ่า อ่า ชุดหมีที่มันตรงมันไม่เกาะเอว แก้ไขที่ แก้ไขที่ยางยืดนะคะ ยางยืดหลวมหรือ ยางยืดเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อกี้ช่างซ่า DIY ก็คือยางยืดเยอะไป เพิ่งได้ชุดมาใหม่ค่ะ ใส่สองครั้ง ยางยืดรู้สึกว่าจะไม่จ้ำ เราก็เปิดตรงข้างๆอะค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมาดูประมาณหุ่นลูกค้าว่าตึงขนาดไหนดูเอวเขาดูพุงเขาอะค่ะ ถ้าพุงเขาใหญ่ก็เอาเข้าอย่าเยอะ ถ้าพุงเขาเล็กก็ดึงมาเยอะๆอะค่ะ แล้วก็ตัดออกแล้วก็เย็บคืน แต่ถ้าสมมุติว่า อ่า ยางยืดเสียหรือเสื่อม เราต้องดูสภาพด้วยนะคะ ดึงแล้วมันไม่ยืดหยุ่น เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยค่ะ แก้ไขตรงนี้นะคะ ระหว่างเป้าหย่อนแล้วก็ไม่จ้ำเอวของชุดหมีนะคะ อันนี้แก้เอวแก้ขาก็นี่ไงคะง่ายๆ จับทีเดียวตั้งแต่ หัวปรื๊ดมาที่ตูดเลย เอาระดับไหนเราดูหุ่นลูกค้าออกแล้วนี่คะ นะคะ แล้วก็วัดถ้าสะโพกเขาสามหกก็ต้องให้อยู่สามหก เอวเขายี่ อ่า สมมุติว่าเอว เอวเป็นผ้า เป็นผ้าเอว เอวต่ำนะคะ เอวต่ำเขาจะเกาะที่สะโพกและใต้สะดือนะคะ สังเกต ถ้าเอวเขาอ่ะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเป็นกางเกงทรงต่ำให้เหลือไว้ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้านะคะ ไม่งั้นมันจะ อะไรนะเขาเรียกอ่ะ มัน มันจะเข้าไม่รอด ใช่เอวเขาอ่ะยี่สิบเจ็ดก็จริง แต่ถ้าเป็นเป้าตื้นก็ลงมาข้างล่างก็ ให้เหลือไว้เลยล่ะค่ะ เฉลี่ยนิ้ว นิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งเลย ให้ใหญ่กว่าเอวอะค่ะ เอวยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นเป้าตื้นก็อยู่ยี่ อ่า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ อย่าไปให้ยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ด เหมือน เอวยาวนะคะ เพราะว่าหัวมันมาอยู่ตรงสะโพกแล้วค่ะ เขาจะเยอะกว่าปกติ ต้องดูที่กางเกงและดูหุ่นโมเดลเราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ